Hello everyone, welcome to Amazing Info Channel. สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amazing Info วันนี้ตรงกับวันที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ค่ะ ทางช่องก็อยากจะมาอัปเดตเหตุการณ์ การระบาดของโรคโควิดไวรัสนะคะ ยอดผู้ติดเชื้อทั้งหมดทั่วโลกนะคะจำนวน 72 ล้าน8แสนกว่าคน รักษาหายแล้ว 41 ล้าน3แสนกว่าคน และผู้ที่เสียชีวิต 1,620,000 คน ก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตและครอบครัวนะคะ ตอนนี้เราก็ขอภาวนาให้เพื่อนๆทุกๆท่านปลอดภัยกันทุกคนนะคะ เพราะหลังจากนี้เราจะมีวัคซีน ป้องกันโรคโควิดออกมาใช้กันแล้วค่ะ ยอดผู้ติดเชื้อทั้งหมดในประเทศ Canada มี 473,000 ราย รักษาหายไปแล้ว 384,000 ราย ส่วนผู้เสียชีวิตนั้นมีทั้งหมด 13,627 ราย ซึ่งก็ถือว่าเป็นยอดที่อาจจะไม่หนักหนาสาหัสนัก แต่ยังไงก็ต้องแสดงความเสียใจให้กับ ผู้เสียชีวิตและก็ญาติของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ ผู้ที่ติดเชื้อเป็นอันดับต้นๆในประเทศ Canada ก็จะเป็นคนชราที่อาศัยอยู่ในบ้านพักคนชรานะคะ แล้วก็ผู้ช่วยเหลือคนชราและนางพยาบาลที่ทำงานในบ้านพักคนชรา เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้จะได้รับการฉีดวัคซีนเป็นกลุ่มแรกของประเทศ Canada ค่ะ นักข่าวได้ไปสัมภาษณ์ผู้หญิง ผู้ช่วยพยาบาลคนแรก ที่ได้รับการฉีดวัคซีน ใน Canada เธอกล่าวว่าหลังได้รับการฉีดวัคซีน เธอไม่มีอาการข้างเคียงใดๆนะคะ และตอนนี้เธอรู้สึก มีความปลอดภัยมั่นคงในการทำงานมากขึ้นค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องการรับการติดเชื้อ อย่างไรก็ดี จากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขของประเทศ Canada ได้กล่าวไว้ว่า การฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิดนั้นจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนทั้งหมด 2 เข็มนะคะ ซึ่งเข็มแรกก็คือวันที่ฉีดครั้งแรก และเข็มที่ 2 ก็คือถัดไปอีก 21 วัน ส่วนจะให้ผลการป้องกันโรคได้ดีที่สุดนั้นก็ต่อเมื่อผ่านไปแล้ว 28 วันนะคะ เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้ ยังไงก็ยังคงต้องสวมใส่แมสนะคะ ล้างมือและรักษาระยะห่างระหว่างบุคคล ไม่ต่ำกว่า 2 เมตร จนกว่าจะมั่นใจจริงๆว่าได้ผ่านไปแล้ว 28 วันนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังกังวลเรื่อง ผลข้างเคียงจากการได้รับวัคซีน ก็ไม่ต้องวิตกกังวลกันไปมากนะคะ กระทรวงสาธารณสุขของประเทศ Canada ได้ออกมาเผยแล้วว่า อาการข้างเคียงจากการได้รับวัคซีนป้องกันโควิดนั้น ก็เหมือนอาการข้างเคียงที่ได้รับวัคซีนจากการป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่นั่นเองค่ะ ซึ่งบางท่านก็อาจจะมีอาการปวดบริเวณต้นแขนข้างที่ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะ หรือว่าอาจจะมีอาการไข้ต่ำๆ เหมือนกับการเป็นไข้หวัด มีอาการอ่อนเพลีย ซึ่งอาการเหล่านี้เป็นผลข้างเคียงที่ไม่รุนแรง มีงานวิจัยมีผลสรุปออกมาว่า อาจจะมี 1-10 คนที่ได้รับอาการ แพ้อย่างรุนแรงจากการได้รับวัคซีนป้องกัน โรคโควิด ต่อ 1 ล้านคนนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอัตราที่ต่ำมากๆ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ไม่ต้องเป็นกังวลกันไปนะคะ ว่าจะได้รับอันตรายที่ร้ายแรงจากการได้รับการฉีดวัคซีน อย่างไรก็ตามในงานวิจัยก็ยังไม่ได้มีการทดลองการใช้วัคซีน ในหญิงตั้งครรภ์และในเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 16 ปี เพราะฉะนั้นคนในกลุ่มนี้ ยังไม่ได้รับคำแนะนำให้ไปฉีดวัคซีนนะคะ เพราะว่าไม่ทราบผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้น หลังจากได้รับการฉีดวัคซีนผ่านไป 28 วัน ร่างกายก็จะสร้างภูมิต้านทานขึ้นมา เพื่อต่อต้านเจ้าไวรัส โควิดนะคะ นานถึง 6 เดือนถึง 1 ปี เพราะฉะนั้นทุกๆคนต้องได้รับการกระตุ้น การฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิดในทุกๆปีนะคะ เหมือนกับการได้รับวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ทุกๆปี แบบเดียวกันค่ะ รายงานกล่าวว่าหากว่าเราได้รับ เชื้อโควิดเข้าสู่ร่างกาย แต่ถ้าเรามีภูมิต้านทานอาจจะไม่มีอาการเจ็บป่วย หรือถ้าเรามีอาการเจ็บป่วย อาการก็ไม่รุนแรงนะคะ ไม่ทำให้เราต้องนอนโรงพยาบาลหรือขั้นต้องสูญเสียชีวิตค่ะ ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะได้รับการฉีดวัคซีนมาแล้ว อย่างไรก็ตาม ก็ยังต้องพยายามรักษาสุขภาพอนามัยนะคะหมั่นล้างมือให้เป็นประจำเพื่อป้องกันการติดเชื้อต่างๆ ที่ผ่านทางมือ ผ่านทางการสัมผัสไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย หรือ เชื้อโรคอื่นๆนะคะ การเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล 2 เมตรเป็นต้นไป ก็อย่าลืมปฏิบัติกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยโดยเฉพาะเวลาเข้าไปในตึกอาคารต่างๆ หากว่าเราได้รับวัคซีนมาแล้วยังไงก็ยังวางใจไม่ได้นะคะว่า เราจะปลอดภัย 100% เพราะว่ายังมีหลายๆคนก็ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน และยังไม่ได้มีภูมิต้านทานต่อโรคนี้ เรายังมั่นใจไม่ได้ยังไงก็ ขอให้เพื่อนๆยังต้องอย่ากาดตกกันค่ะ และอีกประเด็นหนึ่งที่กระทรวงสาธารณสุขยังต้องการให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัยถึงแม้ว่าจะได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้ว ก็เพราะว่า บางท่านถึงแม้ว่ามีภูมิต้านทาน เพิ่มขึ้นแต่ก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับการติดเชื้อได้ และยังไม่มี งานรับรองชิ้นไหนที่พิสูจน์ว่า คนเหล่านี้จะไม่แพร่เชื้อกระจายไปสู่ ประชาชนท่านอื่นๆค่ะเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการป้องกันและให้ความปลอดภัยต่อทุกๆคน ทางการยังแนะนำให้ทุกๆคนยังต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่ค่ะ เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคาดว่าก็ยังคงต้อง รอระยะเวลา 3-4 เดือนกว่าประชากรทุกๆท่านใน Canada จะได้รับการฉีดวัคซีนกันทุกคน เพราะฉะนั้นก็ยัง วางใจ 100% ไม่ได้นะคะ แต่ยังไงเสียก็ถือเป็นข่าวดีในรอบปีที่เรามีวัคซีนใช้กันแล้วค่ะ ขอให้เพื่อนๆทั้งที่ Canada และที่ไทยจงปลอดภัยมีสุขภาพดีแข็งแรงกันทุกๆคนค่ะจนกว่าจะพบกันคลิปต่อไปนะคะขอบคุณที่ติดตามรับฟังสวัสดีค่ะ